พี่อี้พาน้องๆมาดู Nanjing University of Arts นะคะหนานจิงอี้ชูเฉวยเยนเป็นมหาวิทยาลัยศิลปะและนิเทศนะคะ ที่ดังมากๆในเมืองหนานจิงค่ะ ติด top สิบ ของจีนด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าคลิปนี้คือดองมานานมากตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามแล้วนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นลงมหาวิทยาลัยครบรอบ ร้อยสิบ ปี อยากจะบอกว่ามหาลัยนี้เนี่ยเวลาที่เดินเข้ามานะ มีความเป็นติสท์สูงมาก เป็นมหาวิทยาลัยที่มีแบบเอกลักษณ์ แล้วก็มีความสวยสูงมาก แล้วเขาก็บอกนะว่าที่นี่มีคนดังเรียนอยู่เยอะมาก เดินเดินไปก็เจอดาราอยู่นะคะ นอกจากบรรยากาศดีแล้วนะคะ รอบนี้พี่อีก็ได้ไปดูโรงอาหารที่นี่ด้วย โรงอาหารที่นี่นะคะ อาหารก็ค่อนข้างอร่อยแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สไตล์โรงอาหารจีนนะคะ ตักเป็นข้าวแกงเลยนะคะ อันนี้ก็กินกะหรี่เนื้อนะคะข้าวกะหรี่เนื้อค่ะ ที่นี่นะคะมีเสาทีวีเก่าที่สมัยก่อนเขามีนะคะ แต่ตอนนี้ไม่สามารถใช้ได้แล้วเป็นเครื่องประดับเฉยๆค่ะ บ่อน้ำที่นี่นะคะ ที่นี่มีงานอาร์ตหลายอันมากหลายชิ้นมากที่ alumni นะคะ หรือว่าคนที่จบไปแล้วเนี่ยมีการบริจาคมาให้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่างานแต่ละอันเนี่ยก็คือว่าแบบมีแค่หนึ่งถึงสองอันในโลกนี้เท่านั้นค่ะ พี่รอบนี้ก็ได้มาดูหอพักด้วยนะคะ หอพักเนี่ยก็มีส่วนกลางที่สามารถให้นักเรียนเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดาดฟ้าค่ะ ก็จะสามารถเห็นได้เลยว่าวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็โดยรอบๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ากำลังสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเดินทางได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มหาลัยนี้ก็คือตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ